เลยอะกับดราม่าทั้งเรื่อง
คือดราม่าเรื่องครอบครัวเนี่ยต้องบอกว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยคือเราอ่ะมีทริปไปเที่ยวกันที่เขาใหญ่แล้วก็รวมถึงผมพาภรรยาไปเพราะว่าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้จะคิวแน่นๆแบบสองสามเดือนแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราไปเที่ยวกันนะอะไรอย่างเงี้ยภรรยาผมก็น่ารักครับใบหม่อนก็พาไปแล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่ อ่าผมเนี่ยไม่ช่วยภรรยา ถือร่มแล้วอุ้มลูกก็คือเป็นแบบจริงๆแล้ว มันมีรูปอื่นที่ที่ถือด้วยครับแต่เขาไม่ได้ลงโซเชียลก็เลยกลายเป็นเข้าใจผิดแต่ทีเนี้ยที่ผมคุยโทรศัพท์อ่ะก็เรื่องหนังเนี่ยแหละครับที่แบบว่าเครียดๆที่ผ่านมาแบบเหมือนต้องดิวแบบ กับทีมงานต่างประเทศดิวกับนู่นนี่นั่นมันก็เลยกลายเป็นแบบเหตุการณ์มันมันคือการทำทำงานที่ ที่แบบต้องต้องรีบปิดดิวให้จบเพื่อให้ขบวนการของหนังมันลงตัวก็เลยแบบอ่า ก็เลยแบบว่าบอกกับภรรยาว่าเธอไม่ได้เครียดใช่ไหมเขาก็บอกไม่ได้เครียดอะไรอะไรประมาณนี้
อืม
เสียใจไหมคะเขาด่าเราเขาเข้าใจผิด
โอ้ยไม่เสียใจเลยครับเพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าเขาด่าผมได้แต่ต้องไปดูหนังผมด้วย
ว่าเรา
<laughs> ตอนนี้ผมยอมหมดครับใครจะด่าผมแต่อย่าลืมซื้อตัวหนังไปดูเพราะว่าจุดประสงค์ของพวกเราคือ บทบาทของแจ็คตอนนี้มันเป็นเป็นพ่อคนแล้วครับมันต้องโปรเทคครอบครัวให้มากขึ้นแล้วก็รวมถึงเราเราทำหนังเกี่ยวกับครอบครัวด้วยครับเราจึงเข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงหมดภาพภาพตรงนั้นนะครับไม่แปลกที่คนจะด่าแต่หมายถึงว่าเรามาอธิบายเขาในวันเนี้ยเขาน่าจะเข้าใจแล้วเขา
เราได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆที่เขา
อ่านอ่านเขาก็ด่าแบบไอ้ไอ้ไอ้ไม่ไอ้เห็นแก่ตัวถ้าเป็นผัวกูนะกูจะแบบหืมเลิกแน่อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอก
รู้สึกไงบ้าง
อย่าลืมไปดูหนังครับ
<laughs> แสดงว่าผ่านตาทุกอัน
อะไรนะครับ
ผ่านตาทุกคอมเมนต์
ผ่านนะผมชอบอ่านครับเวลาใครด่าอะไรเราเราเรารู้สึกว่าเขาเขาดูเป็นห่วงเราจริงๆแล้วเขาเขาดูเหมือนแบบ ให้ความสนใจเราซึ่งซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะครับ
มัน
เออจะ
เพราะว่า
บั่นทอนไหมล่ะ
เออจะ
ไม่บั่นทอนครับเพราะว่า เขาเขาดูเหมือนอินกับอินกับความเป็นห่วงเราห่วงครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมว่าการด่าบางทีถ้าเรามองไปเรื่องในแง่ลบแบบมันจะไม่ดี
ได้คุยกับภรรยาเองไหมครับ
คุยครับภรรยาก็ลงอธิบายว่าไม่มีอะไรพี่แจ็คยังเหมือนเดิมแต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่ผมแบบไม่ดีเงี้ยผมจะมาบอกเองว่าผมไม่ดีอะไร
ปกติเราก็ช่วยเลี้ยงอยู่อยู่แล้ว
โอ้ช่วยเลี้ยงครับจริงๆผมติดลูกมากครับแต่ตอนนี้ผมติดไม่ได้เพราะผมทำหนังไงผมต้องมาแบบ อ่าเอาผลงานดีๆแบบนี้ไปบอกกับครอบครัวในวันที่แบบหนังเข้าโรงว่า พ่อพ่อทำเสร็จแล้วลูกพ่อแบบเหนื่อยมาก เหนื่อยจนแบบโอ้โหผมร้องไห้กับโปรเจกต์นี้เหมือนแบบ เหมือนเป็นซึมเศร้าเลยอ่ะเหมือนแบบเหมือนแบบจริงๆก็ไม่อยากเป็นนะแต่หมายถึงว่าแบบมันดูมีแบบ ไอ้เชี่ยวันนี้แม่งขำวันนี้แม่งร้องไห้วันนี้มันขำอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญให้ลูกครบหนึ่งขวบด้วย
เยอะมาก ด้วยครับเป็นของขวัญให้ลูกครบหนึ่งขวบด้วยในในการที่แบบว่า มีพ่อที่มีหลายอาชีพเพิ่มเติมจากในวงการบันเทิงที่เล่นละครเล่นหนังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ หนังเรื่องเนี้ยผมมองว่า ผมรู้สึกเหมือน ผมอยากเห็นครอบครัวครับเขาออกไปดูหนังพร้อมๆกันน่ะมันดูมีความสุขดีเหมือนแบบเวลาเรากลับบ้านต่างจังหวัดเรากินข้าว พร้อมกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเราผมว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆครับก็เลยอยากทำหนังแบบนี้เติมเต็มครอบครัวหลายๆครอบครัวครับ
ย้อนไปวันนั้นน่ะวันที่เราร้องไห้ออกมา มันไปถึงจุดไหนถึงถึงแบบไม่ไหวแล้วต้องต้องร้องอ่ะ
มันร้องไห้ออกมาปลื้ม
อืม
ปลื้มกับนักแสดงปลื้มกับทีมงานที่แบบเขาเต็มที่อะครับคือ production นะครับ ที่คุณเห็นเขาเขาเขามานั่งถ่ายรูปรวมกันในวันเนี้ย เขาเขาพังไม่ได้ครับโปรเจกต์นี้เขาพังไม่ได้เพราะว่า ถ้าเขาพังไปเนี่ย ไอเรายังมีงานต่อไงแต่พี่ๆเขาเบื้องหลังอ่ะ เขาเขาจะไปทำงานตรงไหนต่อใช่ไหมเขาเขาก็เลยรู้สึกว่า ไอ้หนังเรื่องเนี้ยมันได้นักแสดงเบอร์ใหญ่คุณภาพก็จริงแต่เราจะถ่ายทอดยังไงให้ ให้หนังของเราเนี่ย มันมันคุ้มตังกับคนดูที่เขาเสียไปครับเราไม่อยากจะทำหนังตบหัวลูบหลังคนดู ให้ให้มันแบบ อุ้ย ไอ้แจ็คเอาดารามาขายแล้วก็ไอ้แจ็ค หนังเข้าโรงมาหลอกคนดูอะไรเงี้ยก็ก็พยายามทำให้เต็มที่เพราะว่าวงการหนังทุกวันนี้มัน มันใหญ่มากขึ้นนะแล้วแล้วมันแบบวงการอื่นมันก็มีแบบปรับ ลงบ้างหรือนู่นนี่นั่นบ้างแล้วสตรีมมิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปขายอ่ะก็ต้องแบบเขาก็วัด engage นะไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆแบบทำหนังแล้วแบบอย่าคิดว่าแบบว่าเอาดาราเบอร์ใหญ่มาแล้วคนจะชอบนะก็ก็ไม่ผมไม่ ไม่เสี่ยงอะไรประมาณนี้
แสดงว่าครั้งนี้ก็คือนี่คือความตั้งใจ
มีความจริงจังแล้วตอนนี้
จริงจังของแจ็คแฟนฉันล้วน
ครับ ถ้าเปรียบเทียบ ผมรักลูกกับเมียกับครอบครัวพ่อแม่ผมอะหนังเนี่ยก็ผมก็รักเหมือนครอบครัวเลย แบบรักมากๆด้วยเพราะว่า ถ้าผมพิสูจน์ตัวเองเรื่องนี้ได้อะเรื่องต่อไปอะ ผมขอพักก่อน
เอาที่จะทำต่อเลย
ๆอ๋อ
ผมเหนื่อยมากเพราะว่ามันแบบมันเหนื่อยแล้วมันแบบว่า
เออ
มันท้าทายนะผมว่าผมก็ทำครบมาเกือบทั้งหมดแล้วอ่ะผมรู้สึกว่า
เออ
พี่ๆวงการภาพยนตร์อ่ะคงให้กำลังใจผมแหละเพราะว่า พี่ๆเขาก็อยากเห็นเด็กเจนใหม่เติบโตนะเหมือนผมเงี้ย ผมก็อยากเห็นเด็กเจนใหม่แบบโชว์ของหรือแบบไปไปเมืองแบบ เมืองนอก อย่างหลานม่าเงี้ยเขาก็แบบโอ้ยเด็กเจนใหม่แบบที่ไม่ใช่ผู้กำกับที่เราเคยเจอเก้าสิบน่ะ เขายังไปแบบออสการ์ได้อะไรเงี้ยเราก็ยินดีกับกับกับขบวนการของหนังไทยอะครับเพราะว่าหนังไทย ผมว่ามันมีเสน่ห์ตรงที่ เพียงแค่เราอย่า ไม่ให้เกียรติคนดูอะ
อ่า
เวลาเราทำหนังเราต้องให้เกียรติคนดู
เรียกว่าเราลุ้นไปออสการ์
เจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ทุ่มงบทุ่มงบไปเท่าไหร่
ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งเลยแหละแล้วเพราะว่าหนึ่งมันมีขบวนการของการการจ่ายของอ่าดาราครับมันก็เยอะอยู่ครับแต่แล้วก็
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือเรามีทีมฉายแสงเพราะเราไม่ได้จอยเวนเจอร์กับค่ายหนังใหญ่ๆแต่เรามีฉายแสงเนี่ยคอยจัดจำหน่ายให้เราซึ่งทีมฉายแสงเขาได้คุณภาพอยู่แล้วจากจากที่เขาเคยทำ อ่าทีมอื่นๆมาที่ได้หลายร้อยล้าน
อ่า
แล้วรวมถึงคุณต้นฉายแสงเนี่ยเขาเขาให้เกียรติกับเราเพราะว่าเขาขอมาร่วมด้วยเลยเพราะเขาชอบในโปรเจกต์อันนี้แล้วเรามีการคุยกันแล้วคุณต้นแกก็แบบ เฮ้ยโอเคอะไรเงี้ยครับแล้วก็ความน่ารักของหนังเรื่องนี้ก็คือ ผมกับเพื่อนนะครับเอ็กซ์ครับเรียนม.รังสิตด้วยกันแล้วก็เรียนภาพยนตร์ด้วยกันแล้วก็โดยมีพี่บอลเนี่ย ดวงดวงก็ดีนะ
สมพงษ์
ได้พี่บอลมาช่วยอีกก็เลยกลายเป็นแบบ ยี่สิบปีในวัยนั้นพี่บอลมัน กำกับเราเล่นหนังแต่ยี่สิบปีผ่านไปมันเป็นแบบ อ่าพี่บอล มาช่วยเรากำกับแล้วอะไรเงี้ย
ซึ้งใจเนาะ
ครับลองดูพี่ฝากด้วยครับ
เออ
แหวนใหญ่มาก
เออ
<laughs>
แจ็คขอย้อนกลับคำถามเดียวเรารู้สึกไงที่แบบว่าชาวเน็ตมาช่วยเราเลี้ยงลูก
อ๋อรู้สึกไงครับพี่ๆชาวเน็ตมาช่วยเราเลี้ยงลูกรู้สึกดีครับเพราะว่าเขาเอ็นดูลูกเราดีกว่าเขาแบบไม่สนใจครับอย่าอย่าไปเกลียดลูกผมพอ คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วก็ตัวตัวผมไม่ติดอะไรเลยครับ
โอเคค่ะ
อีกสักคนไหม
โอ้โห ขอทำหนังก่อนดีกว่าครับตอนนี้
<laughs> เอาไม่ทำลูกเหรอ
ตอนนี้เอาตรงในหัวมีแต่หนังครับ
เออ
ใครเปิดหนังโป๊มายังอารมณ์ไม่ขึ้นเลย
โอ้โห เหรอ
<laughs> ทำหนังอย่างเดียวครับ
มันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามัน มันเป็นขบวนการของการเตรียมตัวครับมันเลยเหนื่อยแต่เดี๋ยวพอออกกองปุ๊บก็จะเป็นอีกอีกอีกโหมดหนึ่งของผมที่ที่แบบเออแม่งจะต้องตลก
อ่า อีกม้วนหนึ่ง สัญญากับหน้ากล้องไว้แล้วนะว่าจะไม่กำกับออนไลน์อีกแล้ว
ไม่มีครับโอ้ยนี้เต็มเต็มเรื่องเลยครับเพราะว่า
เออ
ไปทุกคิว คุมเอาใจมีมอเตอร์โฮมให้ดารามีแบบโอ้ยแบ้บ
โอ
ลงทุนเยอะ
มันถ่ายหน้าร้อนไง
ค่ะ
เดี๋ยวดาราตายมาฮิตตกโอ้
<laughs> ยุ่งอีก
อุบาบิกอุบาบิก
งานเขาอีก
คนไหนต้องดูแลเป็นพิเศษคะ
ฮะ
คนไหนต้องดูแลเป็นพิเศษ
คนไหน
ทุกคนครับเพราะว่าทุกคนให้เกียรติหมดเด็กก็ต้องเด็กก็ต้องดูแล
โอเคนะ
แล้วนักแสดงเรื่องนี้ได้ค่าตัวทุกคนเนาะคะ
โอเค
ได้หมดครับได้เยอะด้วยครับ
<laughs>
โอเคครับ
โอเคขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
thank you มากนะพี่ thank you มากครับพี่ๆขอบคุณครับ
อ่ะแจ็คถ่ายรูปหน่อยนะคะ ตอนนี้นะหนึ่งสอง